สวัสดีครับ ก็จะเป็นตัว CarPlay Touch นะครับ ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับผม ตัวนี้การใช้งานนะครับ ก็แค่แชร์ Hotspot จากมือถือนะครับ แล้วก็ เริ่มเล่นจากตัวนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มเล่นจาก YouTube ก่อนนะครับ ตัวนี้ของพี่โจเป็นพรีเมียมนะครับ บัญชีไหนเอ่ย
บัญชีอันข้างล่างครับ
ข้างล่างเนาะโอเค ข้างล่างก็จะเป็นพรีเมียมตัวนี้เลยนะครับ เวลาใช้งานนะครับ เราสามารถ search ได้2แบบนะครับ ก็คือพิมพ์นะครับ หรือสั่งงานด้วยเสียงครับ How you like that เนี่ยครับ มันก็จะมา แล้วเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ ผมลองเปิดเล่นให้ดู นี่นะครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับจะเป็นทีวีออนไลน์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นฟรีทีวีที่ ผม คัดมาแล้วว่ามันค่อนข้างใช้แล้วโอเคสุดนะครับ เทียบกับแอปอื่นๆ มันเป็นฟรีทีวีนะครับ อาจจะมีโฆษณาบ้างแต่ไม่ค่อยเยอะครับ แต่ที่สำคัญคือมันเร็วแล้วมัน buffer ช้ามัน buffer น้อยมาก แล้วก็ภาพค่อนข้างชัดเลย เปลี่ยนช่องก่อน บางที ช่องมันอาจจะคนดูเยอะ รอสักพักนะครับ ภาพจะคมมากเลยเนี่ย เหมือน HD เลย นะครับ เราจะเปลี่ยนช่องแล้วก็ back ครับ ง่ายๆปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ กลับไปช่องวันอีกรอบนึง คือบางช่องถ้ามันแบบคนดูเยอะมันอาจจะแบบไม่เข้าอะไรเงี้ยครับ ก็ต้องรอบางที ถ้ามันไม่มาก็เปลี่ยนช่องไปก่อน
เราสามารถใช้ปุ่ม Control ได้ไหม
ถ้า control ตัวนี้ครับ มันจะ control ในแอปไม่ได้ครับแต่เราจะ
อ๋อ
control จากข้างนอกแอปได้นะครับ เดี๋ยวผม
อืม
อย่างสมมติเนี่ยเราออกมาแล้ว เรา control ตรงนี้ได้ แล้วก็หมุนเอา
อืมโอเคครับ
เนี่ยได้ครับ แต่พอเข้าแอปแล้ว <laughs> ไม่ได้แล้ว
อ๋อเราต้อง touch โอเค
ครับ แล้วก็อีกหนึ่งฟังก์ชันครับ ตัว Cast ครับจากมือถือครับ ตัวนี้ก็สำหรับมือถือ iPhone เนี่ยจะสะดวกมากเลยนะครับ
อ่ะโอเค
สมมุติว่า
อ่ะ
พี่โจกดครับปุ๊บ
อ่ะปึ๊บ รีวิวร้อนเลย
แล้วก็ กด
แล้วก็กด
ใช่ครับ Cast แล้วก็ AirPlay ใช่เลย
แล้วก็เลือก
Happy Cast ภาพก็จะยิงขึ้นไปอย่างนี้ ผมกลับมีความรู้สึกว่า เวลาที่เปิดจากตัวมือถือขึ้นไปนะเสียงจะค่อนข้างดีกว่าเปิดจากของตัวรถมันเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> นี่นะครับ มือถือเราสามารถปิดได้เลยนะครับพี่โจลองปิด
เดี๋ยวออกให้ดู
เนี่ยออกได้นะครับปิดหน้าจอไปแล้วนะครับ แล้วอันนี้ก็เล่นไป ก็ง่ายมากเลยนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับการเข้าเกียร์ถอยก็กล้องติดเลยนะครับ แล้วก็เวลาสตาร์ทรถนะครับสมมติให้เล่นอยู่อย่างเงี้ยครับสตาร์ทปุ๊บ แทบจะไม่ต้องรอโหลดเลยครับมันเล่นต่อเลยเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยบางทีสตาร์ทเสร็จต้องรอมันโหลดใหม่อะไรเงี้ยฮะ ตัวนี้ก็อยู่ที่ 8,500 บาทครับใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยครับผม